สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดนะคะ เป็นคลิป Random นะคะสำหรับผู้ที่พบคลิปนี้นะคะ ในหัวข้อที่ว่าสิ่งที่คุณปรารถนาจะสำเร็จไหมนะคะ ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรคุณนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หกเหรียญ The World แปดดาบ Five of Cups Queen of Cups พลังงานไพ่นะคะ คุณคุณเป็นคนที่ชอบให้ชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ หกเหรียญนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจดีมีเมตตานะคะ รักความยุติธรรมนะคะ รักความยุติธรรมนะคะ ในบางท่านนะคะ อาจจะเกิดในราศีตุลนะคะ เหมือนตอนนี้พลังงานของคุณ มีเรื่องให้คิดนะคะ มีเรื่องคิดมากนะคะ แล้วก็มีเรื่องที่ทำให้คุณหม่นหมองนะคะ มีเรื่องเศร้าใจนะคะ บางท่านนะคะ เกี่ยวกับการนอนได้นะ นอนไม่หลับนะคะ คิดมากคิดเยอะนะคะ มีปัญหาภายในจิตใจของคุณนะคะ แล้วก็เป็นปัญหาใหญ่ที่คุณนำมาเก็บมาคิดนะคะ เหมือนคิดไม่ตกนะคะ ตอนนี้คุณมีเรื่องที่ทุกข์ใจอยู่นะคะ มาดูไพ่นะคะว่าอยากจะบอกอะไรในความที่สิ่งที่คุณคิดไว้อยู่นะคะ ขอสิบใบนะคะ บริวารนะคะ ธาตุน้ำเสียหาย ง่ายๆสบายๆ ตัดขาด เหนือความคาดหมายกับชีวิต คู่บุญ รวดเร็ว ดีถูกใจ ธาตุไฟสมบูรณ์ ไพ่บอกว่านะคะ เหมือนตอนนี้คุณมีปัญหามีเรื่องทุกข์ใจหรือคิดมากนะคะ ทำให้คุณนอนไม่หลับนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการนอนหลับนะคะ เรื่องสุขภาพนะคะ บางคนอาจจะป่วยนะคะ แต่ว่าไพ่บอกว่า ขอให้คุณมีกำลังใจกับตัวเองนะคะ แล้วก็ หมั่นไหว้พระสวดมนต์นะคะ ง่ายๆสบายๆนะคะ แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะ จะตัดขาดจากสิ่งที่คุณทุกข์ใจนะคะ เป็นเรื่องทุกข์ร้อนใจนะคะ คุณอาจจะมีคนชี้แนะแนวทางนะคะ คู่บุญคู่บารมีนะคะ มาช่วยแนะแนวทางให้คุณนะคะ แล้วก็จะมีสิ่งที่เกิดเหนือความคาดหมายเกิดขึ้นนะคะ จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ สิ่งเหล่านี้กำลังจะเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะคะ ชีวิตคุณก็กำลังจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะ จะเป็นสิ่งที่ดีและถูกใจสำหรับคุณนะคะ คุณจะได้พบแสงสว่างนะคะ สิ่งที่คุณ ปรารถนานะคะ ก็จะสำเร็จนะคะ อย่างรวดเร็วนะคะ ขอให้คุณได้ เชื่อมั่นในบุญกุศลของคุณนะคะ มาดูนะคะว่าควรจะทำบุญอะไรเพิ่มเติมนะคะ รักษาความยุติธรรม ไม่คิดปองร้าย ไม่โป้ปด ให้กำลังใจ อนุโมทนาบุญ แปดใบนะคะให้ทาน ฟังธรรม เจริญภาวนา ค่ะไพ่ก็บอกว่า บุญที่ควรจะทำในตอนนี้นะคะ หรือคุณอาจจะทำอยู่แล้วนะคะ แต่ก็ส่งเสริมทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ คือการรักษาความยุติธรรมนะคะ ไม่คิดปองร้ายนะคะ ไม่โป้ปดนะคะ ให้กำลังใจ อนุโมทนาบุญ ให้ทาน ฟังธรรม เจริญภาวนานะคะ ข้อสุดท้ายคือเจริญภาวนานะคะ จะทำให้คุณมีสมาธิมีปัญญานะคะ แล้วก็ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ด้วยบุญกุศลนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ เป็นคลิปพิเศษนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะสำหรับพลังงานนี้นะคะสำหรับผู้ที่พบ Random ชุดนี้ขอให้ทุกคนมีกำลังใจและมีความหวังนะคะหมั่นสะสมบุญคุณงามความดีไว้มากๆนะคะ แล้วก็ทำจิตใจให้สบายนะคะ ไม่คิดมากนะคะ แล้วเรื่องทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ซึ่งตอนนี้แม่หมอก็กำลังทำอยู่นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะประสบความสุขนะคะ ความเจริญนะคะ สุขภาพพลามัยแข็งแรงนะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ